ค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ ก็เอ่อจะมีเป็นน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีเป็นเอ่อไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไม่มีธาตุดินนะ มีเป็นน้ำลมไฟเลยนะ แล้วก็ราศีเด่นๆนะ ก็จะมีเป็น Strength ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็คนวันอาทิตย์นะ มีแค่วันอาทิตย์กับราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะ ไม่มีธาตุดินนะคะ ก็จากหน้าไพ่อันนี้นะคะ King of Wands นะคะเป็นคนที่เรียกว่านะ ตอนนี้เขาพร้อมที่จะลุยหรือต่อสู้แล้วนะคะ หรือว่าตอนนี้มี passion อย่างแรงเลยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ก็เจ้าชู้เงียบนะคะ แล้วก็รู้จักกันจากการทำงานนะคะสำหรับ King of Wands เนี่ย ตอนนี้เขาน่าจะมีอะไรในใจอยู่นะ ที่คิดที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะ แต่ว่าดูนะคะมาทั้งเก้าไม้ทั้งแปดดาบเลยนะคะ เป็นคนที่ introvert ได้นะคะเก้าไม้เนี่ยมีโลกส่วนตัวนะคะแต่ว่าคว้าไว้หนึ่งไม้อาจจะเป็นคุณนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตที่เขาจะยึดไว้นะมีเอ่ออีโก้ได้นะแล้วก็แปดดาบนะคือกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอึดอัดนะคะหาทางออกไม่ได้นะหรือมีการบล็อกปิดกั้นกันนะคะสองใบนี้เป็นไพ่บล็อกได้นะทั้งเก้าไม้ทั้งแปดดาบนะบล็อกแล้วบล็อกอีกนะไม่รู้เขาบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขานะเขาเด็กกว่าคุณได้นะแต่ที่เป็น King of Wands นี่อาจจะด้วยความแพรวๆหรือการทำงานเขาอาจจะอายุน้อยกว่าจะทำงานเก่งเป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ เป็น เอ็ม ดี อะไรได้นะคะ เจ้าของธุรกิจก็ได้นะแต่ว่าจะออกติดเจ้าชู้แล้วก็แพรวๆนิดนึงนะถ้า King of Wands นะเพราะว่าขยายด้วยทั้งไม้ทั้งดาบนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะเออสองไม้นะคะ เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันคนละซีกโลกได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดได้นะคะ ก็ตอนนี้เขามีสองทางให้ต้องเลือกอยู่นะเอ่อสองไม้นะคะ หรือชีวิตคุณกับเขาอาจจะเหมือนเป็นเส้นขนานในช่วงนี้ก็ได้นะ The Sun นะคุณยังเป็น The Sun แสงสว่างในใจเขานะ ยังเป็นที่หนึ่งในใจอยู่นะ ก็ยังรู้สึกชอบนะคะ แล้วก็เขาอาจจะคิดที่จะอยากมาขอโทษหรือง้อคุณนะคะ Page of Cups นะคะสองถ้วยยังรักอยู่นะ แล้วก็สองถ้วยมาขยายสิบถ้วย แล้วยัง King of Cups อีกนะคะ แถวนี้นี่คือมีแต่เรื่องของ emotion นะคะแล้วก็รักนะคะ King of Cups คือเป็นเจ้าชู้คนคลั่งรักอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ก็ยังรักอยู่นะ แล้วก็สิบถ้วยเต็มสิบไม่มีหักนะคะ เป็นครอบครัวนะเพียงแต่ว่าแถวซ้ายที่ออกแนวโอ้โหบล็อกทั้งดาบทั้งไม้เลยนะ อันนี้ยังรู้สึกโอเคอยู่นะ เพราะว่า King of Cups แล้วยังมาสิบถ้วยนี่คือเต็มร้อยเต็มสิบเลยนะ ทีนี้สองถ้วยมาลบจากสิบถ้วยเนี่ยคือแปดถ้วยอาจจะเคยเดินจากกันไปชั่วคราวนะ แต่ว่ายังรักอยู่นะ แล้วก็อันนี้มาดาบกับดาบชนกันเลยนะ คือ Queen of Swords กับ Page of Swords นะคือเด็กค่ะ เด็กดื้อนิสัยใจร้อนมุทะลุแล้วมาเจอคนจริงจัง ต้องการความชัดเจนแบบคุณนะคือ Queen of Swords นะก็ถือดาบคนละเล่มนะ เป็นคู่ เอ่อ คู่แตกต่างคู่กัด คู่ที่มีความไม่ค่อยลงรอยกันนะคะ นี่คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมกันนะคะ ถ้า Strength เนี่ยจะแตกต่างกันทางอายุเชื้อชาติศาสนานะ แล้วก็ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะชอบควบคุมวงการในความสัมพันธ์นะคะ หรือชีวิตนะคะ ก็ต้องเอ่อปรับตัวนะคะก็ไม่ค่อย smooth นะคะ เพราะว่าเห็นถือดาบคนละเล่มก็ไม่ใช่ย่อยแล้วนะ ก็กว่าจะลงเอยกันได้นะคะ ก็ต้องมีการปรับตัวยอมกันนะ เป็นแนวคู่ทรหดคู่กัดนะคะ The Strength นะคะเป็นราศีสิงห์นะคะ ปกติไพ่ใบนี้เนี่ย จะอายุห่างกัน ห้าถึงสิบ ปีนะ หรือ สิบ ปีขึ้นไปนะ ก็มีความแตกต่างกันนะ บางทีผู้หญิงโตกว่าผู้ชาย หรือไม่ก็ผู้ชายอายุ มากๆกว่าผู้หญิงก็มีนะคะ หลายรอบเลยอย่างนี้นะ ก็มีความแตกต่างกันมากนะคะ แล้วก็อันนี้จะ เป็นแนวเอ่อแฟนดุกลัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยไพ่คู่ Strength นะคะ แต่ว่าเป็นคู่ที่เหนื่อยนะ แต่ยังไงก็ได้ไปกันต่อนะ เพราะว่า Strength คือคู่ประเภทหนึ่งนะ แต่เป็นคู่ที่เหนื่อยค่ะนะก็ดูจาก ดาบกับไม้อะไรกำแพงบล็อกปิดกั้นกันนี่ก็เยอะแล้ว แล้วยังมีเรื่องระยะทางอีกนะคะ ก็ ยังรู้สึกรักแล้วก็เต็มที่เลยนะสิบถ้วยเลยยังเป็นคู่รักด้วยนะคะสองถ้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นคู่ที่ไม่ค่อยยอมกันนะคะถือดาบเป็นคนละเล่มเลยยิ่งมีไพ่ Strength มาประกบอีกนะคะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ